แกงป่าไก่หรือว่าแกงเผ็ดไก่แบบใช้พริกแกงใต้ค่ะ ตั้งน้ำพอร้อนก็ลายเครื่องแกงคั่วกับเคยกุ้งลงไป เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็เอาไก่ลงไปผัดกับเครื่องแกงพอสุก จากนั้นก็เอากระชายลงไปผัดต่อพอหอมๆค่ะ บุ๋มจะเติมน้ำลงไป ปรุงรสเกลือและก็ผงปรุงรสค่ะ ได้รสที่ชอบแล้วก็ใส่ลูกเขือลงไปเลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยซอส ใบกรูดและก็ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราใส่ล่างสุด ใบกะเพราจะช่วยให้น้ำแกงหอมน่ากินมากเลยค่ะ แกงวันนี้บุ๋มจะใส่น้ำไม่มาก จะทำให้น้ำแกงเข้มข้นถึงเครื่อง เครื่องแกงที่บุ๋มใช้ก็จะเป็นเครื่องแกงเผ็ดหรือว่าเครื่องแกงคั่วใต้ สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงกดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แกงเสร็จแล้วก็ทอดไข่เจียวมากินคู่กันด้วย ไข่เจียววันนี้ใช้ไข่สามหน่วย ปรุงรสแต่น้ำปลาก็ร่อยมากแล้ว ผักนอกก็จะมีลูกต่อค่ะ